จำได้ไหม น้าอายังจำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม ว่าเพลงที่ผมเล่นไป ผมเล่นเดียวฟังดูไม่เพราะเท่าไร แต่จะให้ทำไง เพื่อนหนีเข้าห้องน้ำกัน ฟังต่อไหม ทุกคนจะฟังต่อไหม ฟังต่อไหมครับ อ้าวฟังต่อ ได้ เมื่อเรามีรัก ฟ้าที่เคยมีกลับสดใส รักเป็นสิ่งใด ทำไมใจจึงต้องการ จากวันนั้น เป็นวันที่นานนานแสนนาน เราได้พบกัน บนสะพานแห่งความรักนั้นไง เป็นสะพานที่ทอดให้เราก้าวเดิน เป็นความบังเอิญที่เราเดินมาพบกัน เธอส่งรอยยิ้ม พร้อมสบตาฉัน ฉันเป็นคืนวันที่ฉันสุขใจ ไม่ลืม ดอกไม้ริมทางเริ่มบานแล้วคราวนี้ ฟ้าเริ่มมีสีสวยสดใส เหล่าฝูงปลา ว่ายทวนน้ำยังสุขใจ ประหนึ่งฤทัยฉันในตอนนี้ สะพานรัก สะพานรัก สะพานรักฉันยังใฝ่ถึง สะพานรัก มันคงเป็นสะพานรัก เป็นสะพานแห่งความรักนิรันดร์ ต้องหันไปมองก่อน เอ่อเพื่อนๆในวงนะครับก็ใช้ช่วงของอ๊อด คีรีบูนนี่แหละครับที่เขาจะได้มีโอกาสดื่มน้ำปัสสาวะ หันไปดูท่าทางสดชื่นกันนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีสูตรแบบนี้แล้วนะฮะพี่พี่สังคง เรียบร้อยนะ อิ่มไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เออมีใครเป็นคุณหมอไหมครับ เคยนิ้วล็อกนิ้วล็อก พวกหมอกายภาพบำบัดมีไหมฮะ แสดงมารยาทนิดนึงนะครับ โอ้โหข้างหน้าดูซึมเลยนะเนี่ย
ระวังเข่าระวังเข่า
หากรัก เป็นเหมือนเมฆลอยไปไป มา กว้างไกลตา ไม่หวนมา ลมยังพา เมฆน้อยเลื่อนลอยไป
ดังฉัน เมื่อ มองเธอ ละเมอเพ้อรักหมดใจ รักเธอเท่าไร รักมากแค่ไหน โปรดอ่านใจ ของฉันดู
มาเชียร์ผมหน่อยนะครับ หากฉันเป็นนกจะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอยลับไป
ว่า มืดมนเพียงไหน ไม่ หวั่น หวังไว้คงสักวัน อาจได้เจอ
หากฉันเป็นนกจะติดตามเมฆน้อยที่ล่องลอยลับไป
ว่า มืดมนเพียงไหน ไม่หวั่น หวั่นไหว คงสักวัน อาจได้ เจอ หวังไว้ คงสักวัน อาจได้เจอ
หวังไว้ คงสักวัน
คงสักวัน
อาจได้ เจอ นะครับด้านหลังเนอะ
สวัสดีพี่สายชนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ต้นนะครับ
ครับผม พี่ต้น
พ่อพี่หมอกนะครับ
ครับ
สวัสดีพี่จืดนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เต้ยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อ๊อดครับ
ครับผม ตะกี้เรามา
ครับ
featuring กันในเพลงของพี่อ๊อฟแล้ว
ครับ
เอางี้เพลงที่นนท์ถนัดดีกว่า
ก็ที่บอกครับว่าเรียนสากลมาก็ต้องร้องสากลที่นี่ใช่ใช่
จริงป่ะ ลูกเล่นเยอะเราอ่ะ
เตรียมเตรียมสากลมาด้วย
นี่ตะกี้จะทักตั้งแต่แรกเลยเราอ่ะเนี่ยโอ้โหค้ำหัวผู้ใหญ่นะเนี่ยยืนค้ำหัวผู้ใหญ่
อ่า
ไม่สุภาพเลยอ่ะ
อยู่ดีๆก็เนรคุณกันแล้วนะครับ
นะ ให้ตหลังมันย่อๆมันเตี้ยๆหน่อยนะ
ได้ครับ ได้ครับ
พี่อ่ะมาเอางี้ดีกว่าเอาเพลงที่เราถนัด
สากลครับจัดมาเลยครับเพลง
สากลเพลงอะไรก็ดีกว่าชื่อเพลงอะไรเขาจะได้รู้ กัน
Angel Still Shine
Angel Angel คือนางฟ้าใช่ไหม
ใช่
Still Shy นี่มันอะไรวะ
ยัง
ฮะ
ยัง
นางฟ้าโอ้ขี้อายนี่
นางฟ้ายังอายครับผมจัดมาเลยครับผม
โอ้ครับครับมามามาเอาเพลงที่เขาถนัดนะฮะเดี๋ยวผมจะ ขอร้องลูกทุ่งบ้าง
ไม่ค่อยถนัดเพลงมาก โอ้ยอดกัลยา เจ้าลงมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วไปในพื้นโลกา
หรือเจ้าหลบหนีเมืองอินไม่ทวินใยดี หลบหลีกหนีเทวดาแล้วมาลงเนินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมา ชม
งามล้ำเหลือคำจางปากคอคิ้วคางตาบูและดูเหมาะสม อกตึงตึงพายยั่วให้ชายไม้ชม หัวจุกเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลม
ยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายจะหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้า ลง
สร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงงามตาบุญ สวัสดีแฟนเพลง The Palace ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
อาการอัลไซเมอร์ช่วงแรกนะ
ใช่ครับ
ไหนลองเต้นเหมือนกับเพื่อนๆกันบ้างสิใช้ชุด
ไม่ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
สากลไหมสากลไหมเป็นเพลงสากล
สากลมากเลย
ครับ
นี่เพลงนี้สมัยพี่เด็กๆเลย
งามล้ำเหลือคำจางปากคอคิ้วคางตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึงพายโยให้ชายไว้ชม หัวตูดเต็งๆเหมือนมีใครคุมให้สองเต้ากลม
โอ้โหเตะตามากเลยนะสะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงมานักหนา นางฟ้ายังไม่กล้า คง
สร้างบุญใดจึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมมาได้ชม คงนับว่าบุญ พี่อ๊อด คีรีบูนครับผม
น้องนนท์ The Voice คนแรกเลยนะครับผม โอ้โห กระดูกคอน้องดีมาก
ครับผม
สุดยอดนะครับนั่นคือน้องนนท์นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับน้องนนท์นะครับ
ขอบคุณครับ